การเงินหรือว่าการลงทุนเนี่ยก็เหมือนกับการปลูกต้นไม้นะคะถ้าเกิดว่าเราเนี่ยคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วก็ลงปลูกลงไปนะคะสุดท้ายแล้วเมล็ดพันธุ์เหล่านี้มันก็จะเติบโตออกดอกออกผลมาเองเราก็สามารถที่จะเอาดอกผลเนี่ยนะคะเอาไปขยายการลงทุนต่อไปหรือว่าเอามาใช้ก็ได้แล้วแต่พวกเราทุกคนค่ะ ค่ะหลายคนอาจจะคิดว่าวิชานี้ยากนะคะแต่จริงๆแล้ววิชานี้ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะในทักษะในเรื่องของการลงทุนเนี่ยก็อาศัยในเรื่องของความช่างสังเกตนะคะแล้วก็การดูสิ่งต่างๆรอบตัวแล้วก็สามารถที่จะเดาเทรนด์ดูว่าอะไรที่เป็นแนวโน้มที่จะเติบโตต่อไปในอนาคตแล้วเราก็นำเงินไปวางไว้ให้ถูกที่ถูกเวลาแค่นี้ค่ะเงินของเราก็จะเติบโตได้ จริงๆแล้วการลงทุนนะคะก็ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะสาขาการเงินนะคะทุกคนเนี่ยก็อยากที่จะมีรายได้ที่เพิ่มเติมอยากที่จะมีเงินที่มากขึ้นการที่เราสร้างความมั่งคั่งในวิชานี้ก็จะเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกหุ้นเลือกบริษัทนะคะวางแผนการลงทุนให้ถูกที่ถูกเวลาได้นะคะ หลักๆนะคะก็คือเข้าใจภาพรวมของเศรษฐกิจก่อนอย่างน้อยเนี่ยเราก็จะดูว่าเศรษฐกิจตอนนี้เป็นขาขึ้นหรือเป็นขาลงนะคะเพราะว่าในแต่ละวงจรเศรษฐกิจเนี่ยก็จะมีอุตสาหกรรมที่เติบโตแล้วก็ถดถอยเนี่ยซึ่งแตกต่างกันไปนะคะบางทีในช่วงของวิกฤตเศรษฐกิจก็จะมีหลายธุรกิจได้รับผลดีนะคะโดยเฉพาะอย่างเช่นยุคโควิดเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าธุรกิจที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีก็ได้รับผลประโยชน์มากมายนะคะ วิชาในเรื่องของการวิเคราะห์หลักทรัพย์นะคะก็จะเห็นว่าเราก็จะเข้าใจนะคะในเรื่องของการลงทุนประโยชน์ที่ได้ก็คือเราก็จะฝึกนะคะในเรื่องของการทำเวิร์กช็อปในการลงทุนนะคะจากเงินนิดๆเนี่ยเงินเราก็จะเติบโตขึ้นสร้างความมั่งคั่งให้เรามากขึ้นแล้วก็ในอนาคตเนี่ยงานอดิเรกก็อาจจะเป็นงานประจำได้เลยนะคะทำให้เราเป็นอิสระทางการเงินได้จากความรู้ในวิชานี้ค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนนักศึกษานะคะหรือน้องๆที่สนใจนะคะมาเรียนในสาขาการเงินนะคะสาขาของเรานะคะไม่เฉพาะทฤษฎีเท่านั้นนะคะเราจะมีการฝึกปฏิบัติด้วยนะคะเราจะได้ทดลองการซื้อขายนะคะหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นหุ้นนะคะ DW หรือว่าพวกอนุพันธ์นะคะทั้ง Future Options นะคะเราจะได้ฝึกทดลองซื้อขายนะคะระบบการเทรดจำลองซึ่งก็จะช่วยให้เราเนี่ยได้มีความเชี่ยวชาญนะคะแล้วก็มีประสบการณ์นะคะในการลงทุนนะคะแล้วก็ได้เห็นผลกันไปเลยนะคะจริงๆ